อยู่ตรงผมนะครับสายัน
Get the dog tags.
ครับ ที่ผมพลาดเลือดไม่เต็ม
เข้าไปแล้ว
ทาง โดดไปด้านล่าง
เหลือคน
หมาวิ่งหมาวิ่ง มันจะออกทางขวาพี่
อันนี้บอท ก็เนี่ยคนเหรอ คูมะ มีคนแต่งตัวเป็นบอท
คนพี่ เฮ้ยมีคนโยนระเบิดมาพี่
Exploration.
สองตัว
นี่ตัวเขียวตัวเขียวอยู่ข้างล่าง นี่อยู่นี่ทางนี้
ล้มแล้วล้มแล้วตัว M21 ยังคานอยู่นะ ลงข้างล่าง
ระวังระวังใจเย็นใจเย็น หลบไปก่อนหลบไปก่อน เขาอยู่บ้านข้างหน้าผม
สองตัวแล้ว
Reloading. Enemy eliminated.
System online.
เล็งอยู่
New.
เล็งไม่ทันเขาอยู่ตรงป้อมอ่ะพี่ ระเบิดตรงป้อมอ่ะมาตรงป้อมโอ้โห
มาแล้วข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า นอนหมอบอยู่
ทำเกาะก่อน
มีโรคก่อนมีโรคไปปั๊มต่อก่อน ถือปืนดีกว่าหมีถือปืนดีกว่าระยะนี้ถือปืนดีกว่า
เฮ้ยมาหลังมาหลังเรา
แตก มีอีกตัวหนึ่งตัวสีขาว
เหลือตัวเดียวตรงหน้าพี่ก๊อฟอะเหลือตัวเดียว พี่เอ็กตายแล้ว
100 นัดมี100 นัดอย่างเดียวอะ ตัวขับรถตายแล้วนะที่มาที่พี่อ่ะพี่เนี่ย
แตก
ไปตรงไหนพี่มาตรงผมเหรอ
หมด หมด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 ละ
มาตรงพี่นี่แหละตรงอัปเกรดตรงอัปเกรด
หมดแล้วหมดแล้วพี่ก๊อฟไล่หมดแล้วพี่
หมดละ
สวย
The airdrop is coming.
ล่วงสองแล้วล่วงสองไป
สวยครับ ไปแล้ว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 เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ล่วงสองแล้ว ผมยิง ไม่ควันอีกหนึ่งไม่ควันอีกหนึ่ง หมดไหมหมด
หมดหมด
Exploration begins.
โอเคโอเคระวังบนเขาระวังตรงเขาตรงบ้านเนี่ยนะ
Enemy down. Engaging the enemies. Enemy is near.
ไม่มีหมาเลยประเด็น
Reloading. Cover me.
ระวังระวังที่นี่ด้วย ไม่เจอสนุก
ที่ตรงผมที่
หาแถวนี้
ตรงผมที่หนึ่งตรงผมที่หนึ่ง
กำลังไปครับ
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไปไปช้าหน่อยเพราะว่า ไม่มีตรงควันเหรอ
นี่พี่ก๊อฟยิงอยู่
เขาอยู่ตรงนี้
ออกแล้วนี้
ออกซ้ายไปตัวหนึ่ง
แตกซ้ายแตก
ยังน็อกอยู่
Exploration begins.
สองตัวในบ้าน
ตรงไหนพี่เดี๋ยวผมว่าควันยัด
ที่ผมบนเขาที่ผมมาอีกคู่นึงพี่ตัวไหน นะ ตัวไหนตรงไหนสองมาเมื่อกี้
น่าจะคนละตี้กันน่าจะคนละตี้กัน
โอเคโอเค
ยังส่องอยู่
แตก
ยิ่งกระโดดยิ่งช้า
Safe zone is collapsing.
ล่วงหนึ่ง
อยู่นี่หมดแล้วอยู่ด้านซ้าย
ด้านซ้ายเสียงอยู่ด้านซ้าย
มีตัวธนูด้วย
นี่
ลังแยงตรงนี้
บ้านบ้านบ้าน
สาหัส
Exploration.
แตก หมด
สวย